คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีคนกันด้วยนะผมกลับมาแล้วเช่นเคยวันนี้โคตรบ็อบ Channel และมาทุน300 บาทกับสาวถ้ำคู่ใจนะครับผมวันนี้ ก็จะมาซัดทุนน้อยๆเล่นให้ดูกันบ้างว่าจะเกิดไหม bet 300ทุน300ครับผมไป50หมุนฟรี auto ประเดิมกันมาอีกเหมือนเดิมนะครับผมจะเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันแล้วกันนะฮะ โอเค let's go หวังว่าอย่างยิ่งว่ามึงจะดีนะ คือไม่ได้หวังกำไรเยอะแต่หวังว่าจะไม่แห้งละกันนะครับผมทุนเท่านี้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะฮะ โอเคสวัสดีทุกคนครั้งด้วยใครที่ผ่านมารับชมรับฟังทางนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะถึง100 sub เมื่อไหร่มีกิจกรรมมาแจกรางวัลกันแน่นอนเน้นๆจุกๆไป นะแต่ตอนนี้เอาเท่าที่มีกันก่อนก็คือเล่นกันก่อนแล้วกันนะครับผมน้ำเงินดอกนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง และยังไงเค สวยแล้วมาเชื่อมอย่างนี้ไหลต่อแน่นอนกับ A ฮะโอเคลากคูณไปน้อง ลากคูณไปน้องเขียว โอ้โห น่าเสียดายฮะแต่ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสอีกเยอะให้ได้ลองเพราะงั้น ไม่เป็นไรเลย ค่อยๆมาได้นะผมรออยู่ <laughs> ก็ต้องรอไปทำไงได้ถ้าเขาไม่ให้ก็ต้องทำตามใจเขา เหลือ15หมุนสุดท้ายแล้วครับผมกำไรยังไม่มีเลยนะ อย่างนี้เหนื่อยแล้วผมบอกเลย กำไรยังไม่เอาเลยอ่ะ อย่างนี้จะเอาไงไหวอ่ะ ฮะ กำไรไม่มาเลยทุกคน ดูเอาครับผม ผมบอกแล้วผมพูดจริง กำไรมันไม่มา ผมเอาไงต่อทีนี้ ผมเอาไงต่อทีนี้ <laughs> ทำไงได้วะเนี่ยเยี่ยมันไม่เข้าอ่ะ ให้ฉันทำไง หมุนเองนะครับผมลุ้นต่อว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า มันไม่เข้า <coughs> เอาหน่อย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 เฮ้ย โอ้โหยังดีนะเข้า free game ถ้าไม่เข้า free game นี่ผมบอกเลยว่าน่ากลัว อ่ะมาลุ้นว่า free game จะให้ไหม ถ้าไม่ให้นี่ผมบอกเลยว่าหยาบ แต่ถ้าให้ก็ดีไปนะครับ bet 5ด้วยนะครับ ต้องเข้าแล้วครับพี่ จริงพี่ถ้าพี่ไม่เข้านี่ผมแย่ครับ <laughs> แล้วทรงมันจะไม่มาด้วยนะทุกคนเหลือ5หมุนสุดท้ายนะครับผมมาดูกันเป็นไง โอ้โห จะไม่เอาเลยดิ เอาไงดีวะทุกคน มา4หมุนสุดท้ายครับจะมาต้องมาแล้วนะ จะมาต้องมาแล้วนะเพื่อน จะมาต้องมาแล้วนะ โอ้ยสวยครับ124 บาทดอกนี้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ฮะ ขออีกดีอีกที ขอดีๆอีกทีได้ไหมโอ้โห ไม่มาจนนาทีสุดท้าย โอเคไม่เป็นไร เพิ่มเบ็ดงัดเลยครับผมจะมาก็มาไม่มาก็ช่างมันละ ตามนั้นครับชิวๆถ้ามันจะไม่เข้าก็ช่างมัน หมดไปไม่ซีเรียส <coughs> งัดสุดอยู่แล้วครับ เรามันตึง เรามันตึงอยู่แล้วน้อง <coughs> มาดิ โอ้ เงียบ เงียบกริบ เงียบกริบเลย มาอีกที เอ้า ขอดีๆเถอะว่ะ10หมุนฟรีรอบนี้เป็นตัวชี้ชะตาเลยไหมครับเบ็ด10ด้วยนะ แค่มารอบนี้พอเลย คือแบบทำใจอ่ะ ทำใจรอได้เลย คือไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้ว ถ้าจะขนาดนี้ นะครับ มา น้ำเงิน ไม่มีอะไรเลย สภาพ โอ้โหทุกคน หมดความหวังจริงว่ะ <laughs> หมดความหวังจริงว่ะทุกคนดูดิไม่มาเลยอ่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยยังไงเฮ้ยดอกนี้เหมือนจะเอาเหมือนจะเอาอยู่โอ้โหเหมือนจะเอาแต่ไม่เอา เหมือนจะเอาแต่ไม่เอาแต่ได้อยู่ครับผมมา228 บาทก็ถือว่า สวยอยู่นะ เขียวและเจดอกนี้ขอเน้นๆดอกเดียวโอเคสวยเต็มกระดาษ 4,600 แค่นั้นแหละครับเพื่อน รู้เรื่องฮะเลิกครับผมรออะไรอ่ะ โอ้โหดอกเดียวเอาอยู่เลยฮะรออยู่นานสุดท้ายมาว่ะ ในวินาทีสุดท้ายครับ มาในวินาทีสุดท้ายครับผมสวย 5,000 เลยทุกคนโคตรตึงโอเค ไงวันนี้ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะบิดก่อนเลยเดี๋ยวหมดยังไงฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันใหม่ในวันถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีฮะ